สวัสดีนะคะ ทักทายท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทักทายไม่ได้พูดคุยกันมาหลายวันมากเลย หลังจากงาน ระดมสมองนะคะ เรื่อง การทำ ข้อมูลผ้าขาวม้า ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อส่งขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญากับยูเนสโกนะคะ แล้วก็ต้องเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าถวายผ้าอัตลักษณ์ของสุรินทร์ ให้กับพระพระราชินีนะคะ กลับมาก็มีโอกาสที่จะมาทักทายนำเสนอ ผ้าอัตลักษณ์ อีกลายหนึ่งของสุรินทร์นะคะ ผืนที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นผ้าอัมปรมมูลนะคะ บางท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าผ้าอัมปรม ส่วนใหญ่จะออกเป็นโทนสีแดงช้ำแดงคล้ำๆนะคะ อันนั้นคืออัมปรมทม จะมีอัมปรมทม อัมปรมปากามะออม อัมปรมประโฮด อัมปรมเคล อัมปรมควะนะคะ แต่ผืนนี้คืออัมปรมมูล ทรงจะมองดูเป็น แท่งกลมๆมนๆนะคะ จะต่างจากอัมปรมทมก็ ตรงช่วง สีเส้นสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ในอัมปรมมูลจะใช้สีเหลือง แต่ถ้าเป็นอัมปรมทมที่เราทั่วไปเห็นกันนะจะใช้สีแสดนะคะ สีจะออกโทนส้มคล้ำมากกว่านี้นะคะ สีจริงของผ้า จะออกในโทนน้ำตาลเขียวๆนะคะ สีในคลิปนี้จะเพี้ยนไปเล็กน้อย สีจริงของผ้าจะใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะใกล้เคียงมากที่สุด เป็นไหมน้อยหนึ่งกำมือนะคะ ไหมน้อยพื้นบ้านโบราณทอฟืมไม้ แต่ช่างทอโบราณเนี่ยทอได้เรียบร้อยมาก ริมผ้าสวยนะคะ ไหมเส้นเล็กๆ ไหมเส้นเล็กมากนะคะ ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน เส้นยืนก็จะเป็นลายริ้วลักษณะนี้ แล้วก็มีเส้นประแทรก อันนี้ภาษาเขมรเรียกว่ากระนะคะ โดยอัมปรุมเนี่ยการจินตนาการลายเนี่ยจินตนาการลายจากดวงดาวบนท้องฟ้า มันก็จะมีเส้นประที่ห่างไกลก็ดวงดาวไกลๆนะคะ เส้นประที่เป็นรอยตัดกันเห็นชัดเจนก็เป็นดวงดาวใกล้ๆ สีจริงของผ้าจะเป็นใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ใกล้เคียงกับช่วงนี้มากที่สุด ผ้าผืนนี้ฟืมไม้ก็จริงนะคะ แต่หน้าผ้า เกือบเต็มหนึ่งเมตร ถุงผ้าเมตรเก้าสิบเซนนะคะ ท่านที่ถูกใจทักทายมาได้นะคะ ลายผ้าหายาก อัมปรมมูลนะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะทำคืออัมปรมทม อัมปรมมูลนี่จะหาดูยากมากแล้วค่ะ ถูกใจทักทายกันมานะคะ ไหมน้อยไหมบ้านหนึ่งกำมือ ผืนละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในท่านที่ต้องการนำไปเก็บ ไม่ได้นำไปตัดก็จะสอยริมให้นะคะ แต่ถ้าท่านที่ต้องการนำไปตัดก็ขออนุญาตที่จะเป็นลักษณะนี้หรือท่านที่ต้องการให้เก็บริมให้ก็ยินดีที่จะบริการเก็บริมให้นะคะ ถูกถูกใจทักทายกันมาได้นะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ